สวัสดีครับพี่อานะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ ห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมภารกิจที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับมี barricade กั้นกลางนะครับ control ซอสหวานดัชดอนและ Spearton นะครับเจอกับ Stone Giant Dead นะครับซอมบี้หินยักษ์เองแล้วก็ Toxic Dead นะครับเล่นแบบเอาชีวิตรอดขอเล่นแบบ skin ธรรมดานะครับอัพเต็มแล้วกันนะประมาณนี้นะครับมี barricade กั้นกลางก็ไม่น่าเป็นไรมั้งของเขามาแล้วนะครับผมมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือไม่ฆ่าเขาเราก็จุเอาแล้วทำไมเราไม่อัพเป็นซอสหวานมาถ้าเราจะจุจนจบเกมก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าต้องเจออะไรแบบนี้อ๋อฝั่งเขาก็ไม่ได้ตีแรงอะไรเท่าไหร่นะจริงๆล่อได้ไหมล่อให้ซอมบี้ผีประพิษพวกเนี้ยเข้ามาตีเราแล้วก็เราใช้เป็น Castle Archidon ยิงได้ไหมเราก็ออกมาเป็น Archidon เลยนะครับผมกว่าป้อมเราจะแตกกว่าป้อมกลางจะแตกนี่ก็อีกนานครับเผื่อพาที่อาจจะตกไปแล้วโดยที่เราไม่ต้องสู้เลยก็ได้นะมารับป้อมกลางจะแตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับศึกก่อนไปจูครับยิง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 มาหาเรานี่ไม่โดนโอเค อย่าไปหาเพื่อนเราอย่าไปหาเพื่อนเราอย่าอย่าโอ้โห <laughs> เอ้าตายเลยครับผมเฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันผิดแผนไปหมดนะครับอ่าซอสหวานของเราอยู่นี่ ไปตั้งรับต้องทำให้ซอมบี้หินยักษ์เขาหันกลับมาหาเราให้ได้นะครับเออนั่นแหละหันกลับมาแบบนั้นแหละถูกต้องถูกต้องที่สุดครับแล้วหลังจากนั้นอาชิดอนของเราจะได้ยิงฟรีโดยเฉพาะการยิงผีปลาพิษนั่นแหละนะครับผีปลาพิษหมดแล้วถ้าผีปลาพิษหมดก็จบแล้วล่ะซอมบี้หินยักษ์นายไม่รอดแน่ ไม่โดน อู้โดนแล้วครับผม โดนแล้วโดนแล้วมันเอาโล่ตีนะครับอ่ะเข้าเข้าออกอยู่อย่างนี้เออนั่นแหละอู้เรียบร้อยเราอะเรียบร้อยเอาคนเก็บแร่จุกได้ปะสวัสดีครับพี่หันกลับมาผมหน่อยมันต้องหันกลับมาอยู่แล้วครับมันต้องตามเราอยู่แล้วล่ะอ่าภารกิจนี้ไม่ยากนะครับผม ธรรมดาธรรมดาก็ชนะได้โอเค ไม่ยากแต่นานครับสามนาทีสามสิบสองวินาทีต่อไปก็เป็นห้า สี่ สองนะครับผมทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับมี barricade สามอันเริ่มต้นด้วยตังพันห้าเราต้องทะลวง barricade ไปนะครับถึงจะมีเหมืองทองนะครับผมแล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น Spearton นะครับเล่นเป็น Vampiric Soul Stealer แล้วกันนะครับไม่ได้เล่นนานละอัพอะไรดีเอาเงินแล้วกันนะครับผมอ่ามาถึงก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับโอ้ฝั่งเรามี Spearton มาให้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอขอบคุณมากอ๋อของเขาก็มี Spearton เหมือนกันเนาะอืมจริงๆเราต้องมาเป็นจอมเวทจะดีมากนะครับโอเคจอมเวทแล้วกันนะครับแล้วเราบังคับจอมเวทไปบึ้ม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 ใส่เขาทำให้เขาเสียจังหวะนะของเขาว่าเป็นคนยักษ์ไงของเขาคิดต่างจากเรานะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับแล้วปล่อยให้เขาบุกเข้ามาเนาะแล้วเราจะบึ้มทะลุบ้านนะครับถึงไหนละ อ่าป้อมแรกแตกแล้วนะครับมาไหมมาครับผมเขาก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละนะตีตีตีกันไปนะครับส่วนเราก็เตรียมความพร้อมอยู่ในบ้านเตรียมตั้งรับนะครับแล้วทำไมไม่อัพเป็นจอมเวทมาครับเพราะว่าไม่รู้ครับว่าเขาจะมากันแบบนี้แต่เราก็มีจอมเวทสองแล้วนะครับผมจอมเวทสองคนนั้นก็หมายความว่าเราสามารถจะทำให้เขา stun ได้หกตัวในการโจมตีหนึ่งครั้งนั่นเองเพราะว่าจอมเวทเขาสามารถ stun ได้ถึงสามตัวเลยสาม unit นะครับโอ้โหฝั่งนู้นกว่าจะตี รั้วกลางแตกเห็นแล้วเหนื่อยใจเลยเรานี่เก็บแร่สบายเรามีคนเก็บแร่สองคนก็พอแล้วว่าไม่ต้องไปเก็บอะไรเยอะหรอกมาแล้วครับผมจะมาไหมหรือเปล่ามาครับโอเคมาตามที่เราคิดเอาไว้เราจะบึ้มทะลุบ้านนะครับการบึ้มทะลุบ้านก็คือยืนประมาณนี้นะแล้วบึ้ม บึ้มนั่นแหละครับผมทีละร้อยกว่า damage ก็เจ็บอยู่ถ้าเป็น skin ระเบิดนี่ก็ มีตุยอ่ะมีตุยเย่วัตนาเบ้ไอโกแน่นอน นั่นแหละครับกว่าเขาจะตีบ้านเราแตกนะตัวเขาก็แตกไปหลายตัวแล้วนะกลับบ้านกันเลยเหรอเอาละครับผมไปลุยลุยลุยไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับไม่แน่เหมือนกันแต่เราสามารถที่จะดูดเลือดได้นะ นั่นทำให้เราได้เปรียบเล็กน้อยค่อยๆปล่อยเวทไปบึ้มบึ้มบั้มบั้มกันไปอ้าวปล่อยผิดทางครับผมตลกแล้วล่ะตอนเนี้ยไปทางตลกแล้วอ่ะ จะตลกอะไรนักหนาถ้าดูจากลักษณะตอนนี้เนี่ยฝั่งเราก็เหมือนกับจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับสเปียตอนของเรามันดูดเลือดนะครับโอเคแตกสลายกันไปบึ้มบึ้มบัมบัมยักษ์ดับไปก่อนหนึ่งแล้วเราก็เอาเป็นซอสวาดมาเลยครับผมเอ้าเหมือนกับว่าจอมเวทเราตายไปหนึ่งคนเหรอเออไม่เป็นไรหรอกเอาสักคนหนึ่งครับผมมายืนแบบนี้ไว้เพราะว่ามันเจ็บยิงไปยิงมาเราตายขึ้นมาทำไงเพื่อนโอเคครับผมฝั่งนู้นเรียกกองกำลังเสริมมาแล้วซึ่งก็เราก็จะล่อเขาอยู่อย่างนี้นะปล่อยให้กองกำลังของเราสู้กับเขาแบบตัวต่อตัวไหมเออเอาเข้าไปอ่ะ อืมนั่นแหละ โบบาโบบาเข้าไปครับซอสวาดเรามายังเนี่ยโอเคมาละก็ให้เขาวนเวียนอยู่กับเราตรงนี้แหละนะครับส่วนเราก็ไปบังคับมาหาจอมเวทบึ้มบั้ม บึ้มพอมเรียบร้อยหกนาทีสามวิโอเคอย่างที่บอกถ้ามันเป็น skin ระเบิดระเบิดระเบ้อจะเกิดอะไรขึ้นไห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 นลองดูครับผม Pyro Blaze นะครับแล้วก็เอาเป็นจอมเวทโหดๆแบบนี้อ่ะโอเคเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละครับเราจะล่อเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับเราอัพเป็นจอมเวทบึ้มเวทแรงมาด้วยนะมันก็จะโหดในระดับหนึ่งนะครับคือถ้ามันเป็น skin ธรรมดามันก็โหดระดับหนึ่งนั่นแหละแต่ตอนนี้เนี่ยมันดันเป็น skin Pyro Blaze นะครับซึ่งสามารถระเบิดระเบ้อได้มันก็จะน่ากลัวไปอีกระดับหนึ่งก็คือประมาณว่า double ระดับประมาณนั้นอะไรภาคอะไร double ระดับอะไรมั่วซั่วไปหมดโอเคจอมเวทมาครับคนที่สองเผลอๆมีจอมเวทสองคนก็ชนะแล้วเนี่ยมันบึ้มบึ้มบั้มบั้มโหดนะครับอ้าวฝั่งนี้รั้วแรกแตกไปแล้วนะครับกำลังมาโจมตีรั้วที่สองซึ่งก็โอเคปล่อยเข้าไปเถอะเก็บแร่ดีกว่าครับสบายใจเมื่อไหร่จะแตกครับจะแตกกี่โมงครับช้าเหลือเกินฝั่งนู้นฝั่งเรานี่เก็บแร่จนเหนื่อยจนเมื่อยแล้วเนี่ยแล้วจะไปสร้างเป็นจอมเวทเยอะๆก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่เขางอนครับผมพี่เขาจะถอยทัพกลับซะเออจะได้ดูนะครับว่าจอมเวทนี้โจมตีป้อมนี้มันมี stack ไหม อ๋อไม่มี stack ขึ้นโอเคอ่ะแตกเรียบร้อยแล้วครับมารีบมาให้ไวเพราะเราจะบึ้มใส่เขาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับพี่น้องขอบึ้มทะลุบ้านหน่อย ปากมี stack ขึ้นโอเคถ้าเราสามารถบึ้มใส่ซอสหวาดได้นะครับแล้วซอสหวาดเขาตายอ่ะนั่นนั่นแหละนั่นแหละครับผมนั่นแหละครับกลับบ้านเดี๋ยวก่อนดิ หายเกือบทั้งกองทัพโอ้โห หายห่วงอ่ะบอกเลยสำหรับ skin ระเบิดนะครับคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ยบึ้มบึ้มเวทไปแค่สองครั้งเองนะมันก็โกงจัดอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รีรอครับเราก็บุกเลยครับจัดเป็นตึงๆฟืบปากบึ้มบึ้มบัมบัมกันไปเราก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับวันนี้นะ บึ้มบึ้มบับโอ้โหโอ้โหหายหมดแล้วนะ บึ้มหาย แล้วก็บึ้มยักษ์บึ้มยักษ์โอ้โห ภายในกี่นาทีครับ ภายในกี่นาทีไม่ต้องห่วงเลยว่าจะจบช้านะครับ จบเร็วแน่นอนจบเร็วกว่าเมื่อกี้แน่ๆครับโอเคกองกำลังเสริมมาครับ ให้มาครับบึ้มมันบึ้มมันบึ้มเป็นนิวเคลียร์ บึ้มแบบว่าไม่เกรงใจใคร บึ้มทะลุบ้าน นี่แหละบึ้มทะลุบ้านของจริงนะครับเรียบร้อยสี่นาทีสี่สิบสี่วิก็เร็วขึ้นตั้งหนึ่งนาทีกว่านะโอเคครับผมสำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาเล่นย้อนนะครับสำหรับพี่ซิเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปนี้ก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ